สวัสดีครับ จากครั้งที่แล้วที่เราจัดสัมมนาเพื่อช่วยเหลือคนใต้ไปเรื่องน้ำท่วมนะครับ ก็มี feedback ตอบรับอันดีจากทุกคน แล้วก็มีเสียงเรียกร้องกันมาอีกเนาะว่าอยากให้จัดอีกนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมก็ได้รับเกียรติจากหลาย ๆ ท่านที่จะมาร่วม ให้ความรู้กันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคนเก่งๆมากนะครับในวงการเครื่องสำอางอาหารเสริม ด้วยงานครั้งนี้เนี่ยจะเป็นตัวอย่างเป็นโมเดลคือว่า เราจะไม่เก็บค่าใช้จ่าย ไม่เก็บค่าใช้จ่าย นะครับ หลาย ๆ คนก็มองว่า เอ๊ะ ของฟรีมันจะดีจริงหรอ เราบอกว่าเราเนี่ย ต้องการสร้างคุณภาพของการให้ความรู้ดี ๆ เหล่านี้ ส่วนคนที่เข้ามานะครับ ผมแค่ขออย่างเดียวคือ ขอให้นำเงินนะครับไปบริจาคหน่วยงานไหนก็ได้ แล้วก็ส่งสลิปมาเพื่อที่จะ รักษาสิทธิ์เพื่อจะเข้ามาในงานนี้ ในงานนี้เนี่ยก็จะมีคนเก่งๆ หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่จะมาแชร์ความรู้บอกประสบการณ์และ guideline ทุกคนนะครับในเรื่องของธุรกิจเครื่องสำอางอาหารเสริม ในงานนี้จะมีใครบ้างนะครับ เราได้รับเกียรตินะครับจากคนที่ผมว่าเก่งมากๆในสายของ เอ่อเครื่องสำอางนะครับ คือเป็น คุณแท็บรวิทย์นะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ศรีจันทร์ที่โด่งดังมากในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับคุณแท็บก็ให้เกียรติมาในงานนี้นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าของแบรนด์นะครับ Bing Bright Beauty นะครับ ชื่อคุณจินนะครับ คนนี้ก็จะเป็นเจ้าของแบรนด์ที่มีตัวแทนเก่งๆ ตัวแทนขายดีๆ มาแบ่งปันประสบการณ์กัน แล้วก็มีคุณไลลา เจ้าของแบรนด์ Greenway นะครับ ที่ผมว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอนะครับ ก็คือยอดขายปีที่แล้วของเธอเนี่ยสองร้อยหรือสามร้อยกว่าล้านนะครับ ก็นะครับ แล้วก็มีคุณเตยนะครับ คุณเตยเจ้าของแบรนด์ชื่อว่าเจลลี่นะครับ ก็เป็นผู้หญิงเก่งของยุคเลยนะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วสุดท้ายก็ผมนะครับ ก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์เบื้องหลังแหละว่าในฐานะเราเป็นที่ปรึกษาเราสร้างแบรนด์ดังๆมา หรือว่าแบรนด์ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยอะไรเงี้ย คุณจะได้รับอะไรจากประโยชน์ตรงนี้บ้าง ซึ่งส่วนเนื้อหาของแต่ละท่านนะครับ เราก็จะมีอธิบายบ่งบอกไปในแบนเนอร์ต่างๆ สามารถติดตามได้ที่เพจของเรา Vcommerce นะครับ ก็สิ่งที่คุณจะได้เนี่ย คุณได้รับแน่นอนครับ ประสบการณ์แนวคิด Direction นะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะให้ความรู้ต่างๆจาก speaker เนี่ยเป็น เกร็ดความรู้ที่ไม่ได้หาจากที่ไหนได้ง่ายๆ งานนี้เป็นงานพิเศษจริงๆสำหรับทุกคนที่มีจิตใจรักที่อยากจะช่วยเหลือสังคมนะครับ ด้วยจากการบริจาคนี่แหละ เราก็อยากทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าพวกคุณนะครับช่วยเหลือสังคม ผมก็เป็นคนเล็กๆคนหนึ่งที่อยากจะ ช่วยสนับสนุน ด้วยการถ่ายทอดความรู้สร้างอาชีพนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้มากขึ้น แล้วก็ช่วยเหลือกลับมาที่สังคม มันจะเป็นภาพแบบนี้เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ